สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง เทวดาจะให้โชค คนกากบาทกลางฝ่ามือ สวรรค์จะเปิดโภคทรัพย์ ร่ำรวยเงินทอง แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะถ้ามีสัญญาณต่อไปนี้ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าชีวิตของคุณผู้ฟังกำลังจะเปลี่ยนแปลง องค์เทพ สิ่งลี้ลับกำลังจะให้พรกับคุณผู้ฟังค่ะ แล้วคุณผู้ฟังก็กำลังจะกลายเป็นคนรวย มีเงินมีทอง มีโชคชะตาวาสนาที่ดี บางคนจากที่เคยยากจนชีวิตติดขัด แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ฟังมีสัญญาณต่อไปนี้ รับรองเลยค่ะว่าชีวิตของคุณผู้ฟังนั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง คือความลับจากสวรรค์ หรือสัญญาณที่บ่งบอกว่าบุญเก่า บารมีเดิมของคุณผู้ฟังนั้นกำลังจะส่งผลอานิสงส์กำลังจะส่งบารมีที่คุณผู้ฟังเคยสร้างเคยสะสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั้นกำลังจะปรากฏขึ้นในชีวิตนี้ ซึ่งก่อนบุญบารมีเหล่านั้นจะเกิดหรือองค์เทพทั้งหลายจะส่งสัญญาณหรือบอกข่าวให้คุณผู้ฟังได้รับรู้ว่าบุญเก่ากำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณผู้ฟังค่ะ และถ้าสัญญาณต่อไปนี้ ถ้าคุณผู้ฟังมีสัญญาณใดสัญญาณหนึ่ง ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ฟังด้วยนะคะ เพราะอานิสงส์ผลบุญ บุญโชคชะตา วาสนาจะได้จับเงินล้าน กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ฟังค่ะ และสำหรับคนใดที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรก อยากดวงดี ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์คำว่าสาธุ สามครั้ง คลื่นแห่งบุญของความร่ำรวย ความมั่งคั่ง คลื่นแห่งความโชคดี พร้อมที่จะรวยแล้ว จะเปิดดวง เปิดโชคลาภ เปิดดวงชะตา มหาโภคทรัพย์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตามนิมิตหมายที่ครูบาอาจารย์ พระเกจิ ท่านได้นิมิตเห็น และถ้าคุณผู้ฟังรู้สัญญาณต่อไปนี้ ชีวิตของคุณผู้ฟังก็จะพบกับความร่ำรวย ไม่มีปัญหาอุปสรรค เพราะคุณผู้ฟังจะได้รับเอาโชค เอาชัย รับเอาสิ่งดีๆ รับพรจากสวรรค์ อยู่ในคลื่นแห่งเงินแห่งทอง ตามครูบาอาจารย์ พระเกจิ ผู้ที่มีญาณ และสมาธิที่แข็งกล้านั้น เพราะท่านได้นิมิตเห็นว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่มีบุญและเป็นผู้ที่มีบารมีที่สูงมีวาสนาดีได้เป็นเทพเทวดาลงมาเกิดซึ่งมีหลายคนที่ลงมาเกิดแล้วชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกิดมายากจนจับทำอะไรก็ไม่เจริญก้าวหน้าสักที มีแต่อุปสรรคปัญหาแม้จะเป็นแบบนี้แต่ครูบาอาจารย์พระเกจินั้นก็ได้บอกเพิ่มอีกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนมีบุญมากผู้ที่มีบุญบารมีถ้าหากใครมีสัญญาณต่อไปนี้เกิดขึ้นในชีวิตแสดงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนนั้นบุญเก่าของคุณกำลังส่งผลบารมีเดิมคุณผู้ฟังจะได้รับพรรับโชคและรับเอาเงินทองรับเอาความร่ำรวยจากสวรรค์แม้ชีวิตตอนนี้จะยากจนสักเท่าไหร่ก็ตามขอให้คุณผู้ฟังยกมือขึ้นสาธุเพราะว่าชีวิตของคุณผู้ฟังนั้นกำลังจะได้รับความร่ำรวยคุณผู้ฟังจะกลายเป็นคนที่มีเงินมีทองได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตซึ่งสัญญาณต่อไปนี้นั้นก็คือ หนึ่ง คุณผู้ฟังจะฝันเห็นนิมิตงูใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านของคุณ คุณผู้ฟังคะถ้าคุณผู้ฟังนิมิตเห็นหรือฝันเห็นงูใหญ่นั้นก็ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ฟังด้วยนะคะเพราะว่าคุณผู้ฟังนั้นกำลังจะได้รับโชคลาภเงินทองอานิสงส์ผลบุญเก่าที่คุณผู้ฟังเคยสร้างมาแต่อดีตชาตินั้นปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณผู้ฟังแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะสิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีเป็นสัญญาณแห่งความร่ำรวยถ้าคุณผู้ฟังได้นิมิตเห็นงูใหญ่หรือฝันเห็นงูใหญ่นั่นก็หมายความว่าเทพเทวดากำลังจะอวยพรกำลังจะส่งผลบุญและเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟังค่ะ สัญญาณที่สองก็คือจะมีเทพเทวดาสิ่งลี้ลับลงมาในบ้านของคุณผู้ฟังในทุกๆวันและทุกๆสิ่งนั้นจิตของคุณผู้ฟังจะสัมผัสได้ถึงองค์เทพและคลื่นพลังชนิดหนึ่งที่อยู่ในจิตของคุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังสัมผัสได้ว่ามีองค์เทพและสิ่งลี้ลับนั้นอยู่ในรอบตัวของคุณผู้ฟังก็ขอให้คุณผู้ฟังจงรีบรับยกมือสาธุและรับเอาพรเพราะคุณผู้ฟังกำลังจะได้รับโชคก้อนใหญ่บุญเก่าอานิสงส์เดิมที่คุณผู้ฟังเคยสร้างสมมาจากอดีตชาตินั้นกำลังจะปรากฏขึ้นในชีวิตค่ะ สัญญาณที่สาม ถ้าคุณผู้ฟังได้ฝันเห็นผี ฝันเห็นองค์เทพ หรือวิญญาณทั้งหลาย หรือสิ่งลี้ลับ แล้วคุณผู้ฟังได้พูดคุยกับพวกเขา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม นิมิตหมายอันนี้ คือนิมิตหมายที่บ่งบอกว่าคุณผู้ฟังกำลังจะโชคดี มีเงินมีทอง กำลังจะเข้ามาในชีวิต ภายในสามวันเจ็ดวันเพราะสัญญาณนี้คือสัญญาณที่บอกว่าเทพเทวดากำลังจะให้พรแก่คุณผู้ฟัง และจากที่ชีวิตเคยตกต่ำ จากที่มีแต่อุปสรรคปัญหา ทำอะไรติดติดขัดขัด ชีวิตของคุณผู้ฟังนั้นก็จะราบรื่น มีแต่เรื่องเงินเรื่องทอง มีโชคมีลาภ เพราะองค์เทพเทวดา สิ่งลี้ลับทั้งหลาย จะอวยพรให้คุณผู้ฟังและทำให้ชีวิตของคุณผู้ฟังนั้นไม่ติดขัดเงินทองอีกต่อไป สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟังภายในเจ็ดวัน ชีวิตของคุณผู้ฟังนั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานและด้านต่างๆของชีวิต ถ้าคุณผู้ฟังนิมิตเห็น หรือฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ ตอนที่คุณผู้ฟังตื่น ขอให้คุณผู้ฟังยกมือขึ้นสาธุรับเอาพร รับเอาโชค รับเอาชัย และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณผู้ฟังด้วย และชีวิตของคุณผู้ฟังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะ จะมีเงินทอง จะมีโชคมีลาภ มีแต่สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟังนะคะ สัญญาณที่สี่ จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟังสามคน เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญ และมีเทพยดาลงมาเกิด เมื่อบุญเก่า บารมีเดิมของคุณผู้ฟังนั้น จะส่งผลองค์เทพ เทวดา จะทำให้ชีวิตของตัวคุณผู้ฟังนั้น อยู่ในคลื่นเดียวกันกับอานิสงส์แห่งความร่ำรวย โดยการส่งผลดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟังก่อน และเมื่อระยะเวลาผ่านไป ภายใน สิบห้า วัน หรือ หนึ่ง เดือน ชีวิตของคุณผู้ฟังจะค่อยๆดีขึ้น เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟัง แม้ว่าคุณผู้ฟังนั้นจะเคยยากจนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสัญญาณนี้เกิดขึ้น ชีวิตของคุณผู้ฟังนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก กลายเป็นคนร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน และครอบครัว รวมถึงความรักค่ะ และนี่ก็คือห้าสัญญาณที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งใครที่มีนิมิตหรือสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งก็ขอให้คุณผู้ฟังจงยกมือสาธุรับเอาพรด้วยนะคะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ Channel ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคลความเชื่อและสุขภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ